สวัสดีครับพบกับสวนแก้วฟ้า ที่หมู่บ้านจัดสรรรถไฟทุ่งสองห้องวิภาวดียี่สิบห้า บนพื้นที่ หนึ่งร้อยตารางวา ปลูกต้นไม้หลายชนิด ไม่พึ่งสารเคมี ปลูกแบบธรรมชาติ มีฟักทองมีทานตะวันมีกระเจี๊ยบมีแตงไทยแตงกวามีถั่วฝักยาวมีพริกมีมะละกอ สารพัดผัก มีผักชีมีต้นหอม มะเขือเทศ มองไปตรงเต็นท์เต็นท์เขียวๆนั้นเป็นมะเขือเทศพุ่มเขียวๆนี่กระเจี๊ยบ กำลังขึ้นนี่แตงกวาถั่วฝักยาวถั่วพู มะละกอ มะเขือ รอบกำแพง กระเจี๊ยบ อยู่ในแปลงผักชี ผักกาดหอม ดอกทานตะวัน ริมรั้ว อยู่ ตรงทางสามแยกซอยสามจะเข้าซอยสี่ หมู่บ้านจัดสรรรถไฟทุ่งสองห้องซอยวิภาวดียี่สิบห้า นี่ก็แตงกวา นี่ฟักทอง ที่กำลังปลูกใหม่นี้มะเขือ นี่ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียว นี่ผักโขม นี่ผักโขม กำลังรดน้ำท้องฟ้าก็เหมือนฝนจะตกแต่คงไม่ตก สบายอยู่สองวัน ฝนตก
ถ้าสามนาทีพอนะตา
สี่ผู้เดียว
เดี๋ยวมันมันเวลามันลงมันลงยาก
โอเค